นี่หน้ามทบสิบสาม
นี่สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกลพบุรี
ใจกลางเมืองลพบุรีนะฮะ
ช่วยกันอยู่
ระวังเหยียบน้ำใส่คนเดินถนน
เมื่อกี้หนูเห็นผีเสื้อตัวดำด้วย
วันนี้วันที่
น้ำตรงนี้มันเอ่อล้นมาจากสะพานเจ็ดเดี๋ยวจะดูน้ำปริมาณน้ำระดับน้ำในสะพานเจ็ดนะคะ
ไม่มี
วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่เตรียม นี่เตรียมนี่รถมาสูบน้ำขึ้นพยายามสูบน้ำระบาย
ตอนนี้นะคะ
เมื่อเดือนที่แล้วตรงนี้ต้องขุดบ่อ
ดูเรามาถึงที่คลองแล้วค่ะ
เพื่อให้มีน้ำประปาใช้เพราะน้ำประปาแห้งสามวัน
เป็นคลองนะคะคุณผู้ชม
ห้าวัน
ยายนุกไป
วันนี้ท่วมแล้ว
ตัวเลย ผีเสื้อสีเหลือง ตอนนี้นะคะเรากำลังเลาะคลองอยู่ค่ะ
อ่าฮะ
น้ำนะคะเยอะมากค่ะ
กับเท่าถนนแล้วค่ะอีกหน่อยเดียว <laughs> อีกเมตรหนึ่ง เมตรกว่า
อีกนิดเดียวถนนก็จะ เป็นคลอง
เป็นตลิ่งริมน้ำน้อยหนอ
เยอะมากค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเหมือนกับตรง
อืม
ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงคลองอีกที่หนึ่ง
น้องปันปานกำลังจะเดินทางไปที่กรุงเทพ มันมาอีกสองตัวคุณยาย มาอีกสองตัว
โอ้ต้องมีขุดคันดินแล้วนะฮะตรงนี้ กลัวน้ำทะลักลงคลอง
ตอนนี้
แต่ว่าในคลองชลประทานนี่ยัง
เตรียมไว้รับน้ำ ที่พักน้ำ
อืม
เขายังไม่ทันสร้าง
ใช่ค่ะ
อืมก็มีมีน้ำอยู่แต่ก็ไม่ไม่ได้สูงมาก ไอ้นี่พังไปแล้วค่ะ
เขื่อนพังแล้วใช่ไหมคะ
ตลิ่งค่ะเขาเรียกตลิ่งตลิ่งที่ทำเป็นปูนไว้
อ๋อ